ก็ได้อยู่นะครับ แล้วว่าแล้วว่าบัตรไทย damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สามร้อยร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับโอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับกลับสู่เกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะผมอาทิตย์นี้ก็ยังคงเป็นอาทิตย์ของตัวหิวแสง สามพัน ปีตัวนี้นะแต่ดูท่าทางตัวนี้ไม่ค่อยหิวแสงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยจะเรียกว่าทุกคนไม่ค่อยได้เล่นไหมก็ไม่เชิงเนาะแต่เจอน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเหมือนกันนะครับในวันนี้เนี่ยเราคงจะเล่นตัวดัตหิวแสง สามพัน ปีนะแต่ว่าเปลี่ยนทีมไปนิดนึงนั่นคือทีมที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะทีมนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะครับเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็น combination ความถึกนะครับที่ผมมองว่าเออมันก็เป็นไอเดียที่ดีที่จะเอาตัวละครเก่าๆนะครับกลับมาเล่นบนสนามใน PVP อีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นวาเลนตี้แล้วก็ตัวของกิลทันเดอร์เขียวนะครับที่ทำหน้าที่เป็นตัว support ทำให้เกราะของคิงเนี่ยหนายิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกราะของคิงมันดูค่อนข้างหน่อมแนมต่อมแต้มตุ่มติ่มมากๆเลยนะครับเมื่อเจอการ์ดเจาะเกราะของดัตไปถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีค่าต้านทานของตัววาเลนตี้ขึ้นมานะพร้อมกับอาหารต้านเนาะแล้วก็ตัว passive ของดัตด้วยนะครับที่ตีสองทีขึ้นไปเองเนี่ยจะทำให้ลด damage ที่ได้รับน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครของเราถึกขึ้นเกราะกันอยู่ยิ่งนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะแต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับผมอัดรอบที่สามแล้วนะครับคือสองรอบแรกเนี่ยผมกดเจอ bot ไปสิบห้ารอบนะครับพอกันทีก็คิดว่ารอบนี้เจอคนบ้างนะครับนะ <laughs> มากับตาแรกเนี่ยหวังว่าจะเจอดัตแล้วก็เจอเรียบร้อยนะครับเป็นดัตที่ใส่เอ็กซ์คานอแล้วก็ตัวโกเทอร์มานะครับเรียกได้ว่าเป็นเซต damage ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะมีโกเทอร์ที่คอยเพิ่ม damage สำหรับ passive ของเขานะครับและยังมี passive ที่อยู่บนหัวของตัวดัตเองอีกด้วยนะถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับอัพขั้นไปที่ดัตเลยทีเดียวนะครับกด skill ตีเดี่ยวมาที่เอสคานอก่อนนะ สองพันห้าร้อย ป่ะนะเมื่อกี้แล้วก็ว่าแล้วว่าผัดไทยมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับตีไปสองครั้งนะคือหวังว่าตัวของดัตใน turn หน้าจะทำหน้าที่ได้ดีนะครับซึ่งแน่นอนเราก็เช่นกันเนาะเราจะเลือกตีไปที่ตัวของโกเทอร์ก่อนนะเพราะว่าสองตัวข้างๆเนี่ยคือ <laughs> ตีไปก็ไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับเราจะตีเดี่ยวไปสองทีเนาะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมว่าเราใช้การ์ดคิงไปก่อนเนาะเราค่อยตามมาสำหรับการ์ดตีเดี่ยวสองใบนะครับหลักๆเลยคือเราจะเอากรอบของ ตัวคิงขึ้นมาเพื่อเพิ่ม damage ของทีมไปในการตีเดี่ยวใน turn ต่อไปนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ turn ต่อไปในการตีครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ได้ buff ป้องกันขึ้นมาเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีเกราะของคิงที่คอยช่วยได้นิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าตัวของดัตเองเนี่ยมันจะตีแรงมากๆใน turn นี้ก็ตามแต่นะแต่ก็น่าจะพอช่วยได้แหละใช่ไหม คงไม่มีอัพขั้นอีกใช่ ครับ <laughs> ขันสาม ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ โอเค เรายังคงจะเล่นแบบเดิมอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ป้องกันตัวละครของฝั่งเราให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ซึ่ง มากับตาที่สองนะครับ อุ้ยรอบนี้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับ โอกาสชนะค่อนข้างต่ำ ไปเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เราเจอเคียวด้วยนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยมันจะทำให้เราโดนตีหนักขึ้นไปหน่อยนะ ตีว่าแล้วว่าผัดไทยมา สองหมื่นหกพัน เลยนะครับ แล้วตี โอ้โห อีก สามหมื่นหกพัน ดัดครับ เบาครับ โอ้โห แทบจะไม่เหลือให้ผมเล่นแล้วมั้งเนี่ย อ่าๆไม่ว่ากันไม่ว่ากันนี่ครับ เราก็คงเล่นเหมือนเดิมเนาะเขาเรียกว่าสไตล์เล่นของทีมนี้เนี่ยต้องค่อนข้าง defensive นิดนึงอะเนาะ เรากดเพิ่มเกราะของ คิงขึ้นมานะครับ แต่ มันจะลำบากตรงนี้เนาะ เพราะว่าไฟดันติดสี่อันที่ดัดอะ damage ของเราจะไม่ได้สูงเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ อ่าเลือดเราจะไม่ได้เด้งขนาดนั้นนะนะโอเคเราเปิดเกราะของคิงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้ว damage เราหายไปเยอะมากๆด้วยไฟของเคียวเนาะ โอเค ถ้าไม่มีไฟสี่ดวงเราก็จะสบายกว่านี้เยอะเหมือนกันนะเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ไฟสี่ดวงไปขึ้นที่ใครอีก ดัดอีกรอบนึงเหรอ เว้ <laughs> ผมว่าดัดเราก็น่าจะรอดค่อนข้างยากนะ มีไฟตอนนี้ลุกโชนเลยนะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก็น่าจะร้อนตังพอสมควรนะครับ มีอยู่หกดวงอะ <laughs> โดนสองทีก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ โอเค ตีหมู่ปุ๊บ อันนี้คือข้อดีสำหรับทีมที่เป็นเคียวนะครับ คือถ้ามันมีไฟเนี่ย มันจะตีทะลุเกราะของคิงได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีวาเลนตี้ก็ตามแต่นะครับ แล้วก็เป็นดัตที่สไลด์หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าทีมนี้จะสู้ค่อนข้างยากถ้าเราเจอทีมเคียวนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร เราจะพยายามให้ได้ดีที่สุดแล้วกันนะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มี defensive อะไรที่เยอะพอสมควรก็ตามแต่นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ skill ดัต กด ulti มันปลดโล่คิงไหมนะ ไม่มั่นใจอ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะผม อ๋อ เหลือเลือดซะด้วย โชคดีไปนะ โอเค ถือว่า มันไม่ผมจำไม่ได้ว่าเคียวมันนับไฟติดสี่ดวง คือมันนับตัวที่เลือดเยอะที่สุดป่ะนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เออ มันเลยเป็นดัตที่โดนใช่ไหมครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอเค ถ้าเขา ulti มาใส่เราตีสองครั้งก็น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเหมือนน่าจะทำให้มี damage ที่ดัตสูงที่สุดเนาะ คือตีเดี่ยวมาสองใบก่อนนะครับ ตีมาดอกแรกว่าระบาดไทยที่คิงเนี่ยครับ ดอกที่สองใส่คิงต่อ แล้วก็กะให้มันทะลุทะลวงเข้าไปเลยนะ อืม ตายไหมนะ ตายแหละ ถูกปะ <laughs> จะไปรอดได้ไง โอเค ไปตาต่อไปกันเลยดีกว่า มากับตาที่สามนะครับอุ้ยรอบนี้เจอดัตกันรัวๆเลยเอา อ่าเป็น ทีมดัตกับโกเทอร์นะครับ โอเคเราเจอแต่ทีมดัต damage ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะฮะอุ้ยอัดตอนค่ำเหรอเนี่ยรู้เฉยเลย โอเคเป็นเอ็กซ์นอร์เนี่ยหมุนตัวมาตบหนึ่งที แล้วก็น่าจะเป็น เราว่าอะไรว่าผัดไทยอีกหนึ่งใบเหรอใช่ไหม โอ้ไม่ใช่นะฮะเก็บว่าอะไรว่าผัดไทยไว้ก่อนนะครับ โอเค เพราะใน turn หน้าเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะแต่ก็ เราก็คงจะเป็นแบบเดิมซะมากกว่านะครับ เพื่อความอยู่รอด ของปวงประชาชีของเรา <laughs> ตีไปหนึ่งที เพิ่มเกราะขึ้นมานะครับ ลดเกราะของโกเทอร์แล้วตีไปหนึ่งรอบโอเค เด้งเลือดมาได้ในระดับหนึ่งนะถึงแม้ว่าตัวของดัตเองจะมี buff อยู่สามอันเลยก็ตามแต่นะฮะ buff สาม น่าจะตีทะลุเกราะได้อยู่นะสำหรับการตีเจาะเกราะนะครับผมจำสเกลมันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ ว่าเขาจะเลือกอะไรเป็นอัพขั้นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขั้นสองเหรอถ้าขั้นสองไงก็ทะลุอยู่แล้วนะโอเคขั้นสองมาหมุนตัวมาฟึด โอเคทะลุไปหนึ่งทีนะแล้วก็เป็นตีเดี่ยวมาใช่ไหม อ๋อโอเคตีมาอีกทีนึงนะครับก็ ไม่ได้อะไรเยอะเท่าไหร่แต่เขาได้ตียังอ่ะยังไม่ได้นะครับ ข้อเสียคือ เรากดอันติได้นี่นะ ไม่มีเสียทั้งนั้นน่ะ ถูกปะ ใช่ เอาอะไรไปเสียล่ะ เราควรจะตีเดี่ยวหรือตีหมู่ ผมว่าตีหมู่ยังไงโกเทอร์ก็ตายถูกปะ อ่าเพิ่ม stat ไปก่อนเพิ่ม stat ไปก่อนไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเผื่อไม่ตาย เอ๋ ตีไปตึกโจ๊ะโอเคอย่างน้อย damage ฝั่งเขาก็ค่อยๆลดไปนะครับ แล้วก็ใช้ increase ขั้นสอง คราวนี้เราก็จะมี ulti นะฮะสำหรับตัวคิงเนาะซึ่ง ผมไม่คิดว่าเขาจะตีคิงเราตายได้ถูกปะเพราะว่า damage เขาลดหายไปค่อนข้างเยอะนะถึงแม้ว่าเขาจะมี buff บนหัวอยู่สามก็ตามแต่เนาะ ถ้าเรากด ulti ได้ buff บนหัวเขาก็จะหายไป หมดเลยเนาะ damage เขาจะพอไหมนะเพราะว่าเอ็กคานอร์เขาไม่มีทางตีใส่เกาะเราแตกได้เลยครับ ผมไม่เห็นทางเขาตีเกาะแตกได้เป็นแต่เป็นการขั้นสามนะ มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเขาจะทำยังไงเป็นเอ็กคานอร์นะครับเอ้าใช้ increase ก่อนเลยนะครับแล้วมันจะตีเข้าได้ยังไงครับเนี่ยโอ้แล้วว่าแล้วว่าบัตรไทย damage เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห สามร้อย ไม่เข้าเลยนะครับโอ้น่าเสียดาย โกเม่งเออไปตาต่อไปกันเลยแล้วกัน ตาที่สี่แล้วนะครับอุ้ยว้าว โอเค ก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะ เอาตามตรงแล้วนะครับ คือตัวละครที่น่าจะโดนกระทืบที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ซะมากกว่านะ อ่าเราตีแล้วก็ เอ้ยเอ้ยไม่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 เราเอาแบบนี้ดีกว่า เหมือนเดิมเนาะ เพราะตัวเขายังไง ulti มันอุ้ย อาหารโลก ไม่ได้เจอมานาน จะทำผมหลอนอีกแล้วนะ <laughs> อาหารหลบเนี่ย โอเค ใน turn หน้ายังไงเขาก็ตั้ง full counter นี่ครับ ซึ่งก็ไม่น่าเป็นไรไม่นะเราเก็บ ulti แล้วหนึ่งสองเราเก็บ ulti ได้แต่มันก็ไม่คุ้มเนาะ ผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถจะฆ่าได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ Dragon Claw ใส่ใครนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นใครยกเว้นคิง <laughs> เพเชียน โอ้ damage ไม่พอนะฮะ บอกเลยว่าค่าต้านโคตรสูง แล้วโหเลือกอย่างนี้ เสร็จผมสิครับ โอเค ผมว่ายังไงมันก็น่าจะตายนะครับ ไอตัวของเทอร์รี่เนาะเพราะนั้นเราฟาดไปเลยแล้วกันนะ ใช้ท่า increase ไปก่อนนะครับ เพิ่มเกราะของฝั่งเรามา แล้วก็ใส่ damage ไป ตายไปแล้วเนี่ยสำหรับเทอร์รี่ แล้วก็ติดมาที่ตัวของอาจารย์ดัตนี่ครับเลือดหมดไปครึ่งหลอด buff ถือว่าดีมากเลยนะครับในช่วงนี้ โอเค ตอนนี้ buff บนหัวเราก็มีเยอะพอแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถฆ่าดัตได้หรือเปล่า ได้ไหมนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม damage damage ไม่พอแต่เอ้าตาสุดท้ายกันแล้วนี่ครับ เจอเป็นไอ้ยา <laughs> ไอ้ยาอืม อันนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากเจอที่สุดเลยแฮะ อืม
Five minutes later.
อืม ผมไม่อยากเจอทีมนี้เลยอ่ะ เอ่อคือ damage ทีมเราจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเราเป็นแนวแบบว่า เคาน์เตอร์ซะมากกว่าเนาะ คือผมไม่มั่นใจว่านี่เป็นคนหรือ bot นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็น bot ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่ผมจะไม่จัดตอนนี้นะ มันจะดูแบบโอ้การ์ดอะไรของผมเนี่ย แล้วผมจะเก็บ ulti คิงยังไงครับ โอ้คุณบลาอ่าเก็บ ulti ตัวอื่นแทนก็ได้อ่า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  โอ้แล้วดู ulti พี่แกเขามาอย่างไวเลย ติดเพเจนไปนะครับ โอ้โห ตัวผมหายหนึ่งตัวเลยมั้งเนี่ย เราคงต้องทำอย่างนี้ไปก่อนเนาะ
Five minutes later.
แล้วเราก็ปาดหมูไปสักรอบไหม จริงๆเราตีไป ปาดปาดหมูสักรอบแล้วกันเบื่อแบบลดเลือดตัวข้างๆเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้กด buff เลือดอะเนาะ อ่ะเราฟาดเผื่อไปแล้วกันนะครับ ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ อือฮึอือฮึ แต่ไฟบนหัวเราแม่งเยอะมากเกินไปว่ะโหแล้วการ์ดคิงตะกี้ไม่ขึ้นมือเนี่ยครับน่าเสียดายมากๆเลยไม่งั้นเราเก็บ ulti ได้สบายๆเลยนะ โอเคครับ buff เลือดใน turn นี้นะครับแล้วกด ulti ใส่คิงเต็มๆเลยนะ จะไหวไหมเนี่ย เอ้ยยังเหลือเลือดอยู่ มีใครเสริม damage ต่อบ่เฮ้ยอันนี้แรง ไอ้คิงหายอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ เป้าวะ เอออ่ะอ่ะ โอเค ต้องไม่เป็นไรครับ เรา build damage อย่างนี้แทนแล้วกันนะ ในเมื่อเราไม่มีทางเลือกนะครับ เราต้องถึกจากในสิ่งที่ตัวเองมี เออเลือดเขาเด้งเต็มกันหมดแล้วมั้งเนี่ย และ ulti บันเดี๋ยวก็จะมาแล้ว แล้วการ์ดหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้บันแค่ปาดก็จะตายแล้วครับ ไม่ต้องกด skill อะไรเยอะนะคะ อ๋อเก็บ ulti แล้ว เจอทีมอะไรไม่เจอมาเจอทีมนี้ ทรมานแล้วนี่เป็นคนนะมั้งเนี่ย โอ้โหกด ulti ดีผมตายหมดทีมแล้วเนี่ย เอิม ผมกล่าวจบเลยแล้วกันนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีทางรอดแล้วนะ ไงก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ลากันเลยตรงนี้แล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม